ครับวันนี้ บางใหญ่FC อะคาเดมี่นะครับอาจารย์เก่งนะครับก็ นำสตาฟโค้ชผู้ปกครองและนักกีฬาฟุตบอลนะครับ มาร่วมกันแข่งขัน ฟุตบอล นะครับรายการบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนล นะครับBangkok International Super Cup นะครับ2020นะครับลองพูดได้เต็มๆนะครับ วันนี้เป็นวันรอบชิงนะครับรอบชิงนะครับมีรถพยาบาลด้วยนะครับนี่จุดรายงานตัวเด็กๆนะครับนี่ฮาโลนะครับโรงเรียนนานาชาติฮาโล นะครับเราเคยไปแข่งที่สนามเขาด้วยนะครับเมื่อ4 ปีแล้ว นะครับนี่เช็คชื่อนะของเด็กๆเด็กอินเตอร์นานาชาตินะมีเด็กไทยประมาณ6ทีมเองนะครับตรงนั้นเป็นเด็กนานาชาติ มาดูเลยนี่ รุ่นเล็กครับนี่ ปึ๊บหน้าเด็กนานาชาติ ปึ๊บเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับ บางใหญ่FC อะคาเดมี่นะครับ มอบประสบการณ์ให้เด็กๆตลอดนะครับโดยเฉพาะเด็กทีมเรานั้นจะได้แข่งขันกับ ทีมนานาชาติเสมอนะครับรายการดีๆ ของเรานี่ครับ อยู่ก็เดี๋ยวผมไปดูU9แม่ก็ U11 นะครับเดี๋ยวจะโค้ชมาช่วยดูก็ได้ U11 เดี๋ยวผมไปอยู่ U9 แล้วก็เพราะที่เหลือเขาอยู่ตรงนั้นเพราะสนามมันคนละเวลากัน ไม่ยาก U11 อยู่ U13 นะครับมีการได้เล่นช่วยรองนะครับ อันนี้บางใหญ่ นะครับ U15 ปึ๊บเราดู บรรยากาศนะครับ สุดยอดครับรถเอกครับนี่สวัสดีครับโอ้โหครับ FC ผมเลย รถพ่อลูกอ่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คนหลายๆท่านน่าจะรู้จักนะครับโอ้โหนี่สุดยอด playmaker เมืองไทยนะครับปั้นเด็ก นะครับกาญจนพัฒน์ด้วยนะครับนี่ไอ้พี่นี่ เก่งนะครับโค้ชเอ เดี๋ยวกันนี้เต็นท์ของทีมฝรั่งเขานะครับ
มียาทาทำให้หล่อป่ะ มียาลดความหล่อ
อุ้ย ปึ๊บ มีร้านอาหารด้วยนะครับ ครับ FC Bangkok นะครับก็เจอกันบ่อยกับบางใหญ่ โกด้วยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่อยู่นู่นเลย นะไปดูบรรยากาศแล้วกัน มีของกินด้วยปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรุ่นเล็กนะครับพาไปดูรุ่นเล็ก บางใหญ่เรามาปีที่4แล้วครั้งที่4ปีที่4แล้วนะครับ กับรายการนี้นะครับ เราก็ต้อง4รุ่นเลยนะครับเด็กเกือบ50คน เด็กฝรั่งเต็มเลยนะครับ บรรยากาศ มันเป็นแมตช์นานาชาติที่ดีที่สุดของประเทศไทยณตอนนี้นะครับ จัดโดย iPay นะครับนาซ็อกเกอร์นะครับ ดูนะครับ มาดูรุ่นเล็กกันบ้างนะครับ รุ่นเล็กนะครับนี่รุ่นเล็กนะครับรุ่น7 กับ 9 ขวบอยู่สนามนี้นะครับ บางใหญ่ส่งรุ่น9 11 13 15นะครับ โอ้เข้าประตูไปแล้ว
ขึ้นมาใหม่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นมา
เด็กผู้หญิงด้วย น่ารักเลย ว้าว มาเป็นครอบครัวเลยนะครับ โอ้โหเชียร์ โอ้โหเชียร์ พวกนั้นนะครับ วันนี้วันรอบชิงถ้วยนะครับเล็กกลางใหญ่ ไปดูคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ผมจะเข้าไปเล่นด้วยนะครับ ประมาณดู โอ้โหสนามนั้นเฮเลยนะครับมีทั้ง นะครับทีมนานาชาตินะครับอะคาเดมี่นานาชาติอะคาเดมี่ใหญ่ๆบางใหญ่เราก็ใหญ่นะครับ มาถึงวันนี้ได้ เห็นไหม นี่แดดดีนะครับลมเย็นๆ โอ้โห เข้าไปแล้ว สนุกสนานโหมีโหมีโห มีโหมีโห โอ้โหสนามนี้ก็มันนะครับ เสียบโอ้โหลูกนี้เข้าที่บอล เข้าประตูครับ มาแล้วฝรั่งเลี้ยงมาแล้วฝรั่งครับโอ้ยมงโอ้โหลูกนี้ อีกแล้วตั้งแต่แล้วมองอีกแล้วโอ้โห สุดยอดเลยลูก โอ้ โอ้โห สุดยอดเลย ฮัลโหลเด็กฝรั่ง ฮัลโหล ครับ นะครับโค้ช ลองดูเด็กมันดี นี่ครับ อะคาเดมี่ปารีสแซงต์แชร์แมงประจำประเทศไทยนะครับ ของจริงนะครับของจริงของจริง นะครับ เมื่อวานU15เจอปารีสแซงต์แชร์แมงไปแล้วนะครับโอ้เล่นเอากากเหมือนกันนะครับแพ้ 3-0 นะครับเล่นมันมากโหดเหมือนกัน นะครับ เราสู้กายภาพเขาไม่ได้นะครับร่างกาย เด็กนานาชาติเด็กฝรั่งด้วย โอเคนะครับทีมนี้ทีมใหญ่ครับ PFA นะครับ PFA Bangkok เราก็เจอกันบ่อยนะครับ เย้